เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นที่มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่ทอดมากๆ เขากินข้าวมันไก่ทอดมาตั้งแต่ประถม เขาชอบมากๆ แล้วชอบเหมือนกันกับแฟน ทั้งคู่ชอบกินข้าวมันไก่เหมือนกัน จนทำให้ทุกๆวัน เขาก็มักจะไปกินข้าวมันไก่เสมอ เฮ้ย ฉันอยากกินข้าวมันไก่จังเลยอ่ะ นายจะมีแถวนี้จะมีร้านข้าวมันไก่ให้กินไหมเนี่ย เอ๊ะ นั่นร้านอะไรอ่ะ สวยจังเลย ไหนสิ จอดนะคะ จอดนะคะพี่ ได้เลย อุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ตายแล้วสิ ร้านเนี่ยตกแต่งได้สวยมากๆเลย อะไรเนี่ย ร้านข้าวมันไก่ทอด เอามาดิ ข้าวมันไก่นี่นะ ข้าวมันไก่นี่ ของโปรดพวกเราเลย <coughs> ใช่ใช่ ได้ข่าวว่าร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ด้วย พวกเราลองไปกินกันไหม เผื่อมันจะอร่อยมากๆ อืม นั่นสินะ เราเองก็อยากกินเหมือนเหมือนกัน ขอข้าวมันไก่ที่หนึ่งครับ สองจาน ได้เลยค่ะ นี่เชฟลุงจี๊ดไปทำให้หน่อยนะ ลูกค้ามาเพิ่ม ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ ว้าว พี่นพี่นนท์ดูสิละไก่ทอดร้านเนี้ย เอาดิข้าวมันไก่ร้านเนี้ยหอมหอม อยากกินจังเลย อืมงั้นพี่กินเลยดีกว่า นั่นสินะ พวกเรากินกันเถอะอร่อยจังเลย พี่คะ นั่นคนนั้นคือใครหรอคะ ไหน คนผมสีน้ำตาลนั่นน่ะ น่าจะเป็นลูกค้าแถวเนี้ยแหละ แต่ดูเขานิ่งๆเฉยๆแปลกๆนะ ดูสิ เขาไม่เห็นจะกิน ไม่เห็นจะสั่งอะไรเลยอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมวันนี้มันดู ทำไมร้านนี้ ทำไมผู้หญิงคนนั้นมันดูแปลกๆ ราวกับว่า ราวกับว่าไม่ใช่คนเนี่ย อย่าไปใส่ อย่าไปใส่ใจเธอมาก อย่าไปใส่ใจใส่ใจเขามากเลยนะ มันก็ไม่แปลกหรอก เขาอาจจะยังไม่หิว หรือว่าอยากจะมานั่งเฉยๆอะไรพวกนี้นะ ฉันว่านะมันเขาต้องเป็นผีแน่เลย นี่นี่นี่เธอ อย่าคิดมากเลยนะ ผีเผลอไม่มีจริงหรอกนะ พวกเราเนี่ยไม่เห็นผีหรอก อย่าไปคิดมากเลย เขาก็อาจจะนั่งเฉยๆของเขา ปะไปไปจ่ายตังกัน เราจะกลับกันแล้ว นี่พี่ พี่ไม่ พี่ไม่ พี่ไม่รู้สึกแปลกกับผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ร้านเลยเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเขาดูแปลกๆ เกินคาดนะเนี่ย จะบอกให้รู้ไว้ก่อนเลย นี่เธอ ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ยเธอ ฉันชักจะปวดหัวแล้ว นี่เธอเลิกพูดเรื่องผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ร้านสักที เขามันเขามันก็เป็นเรื่องของคนอื่น เธออาจจะคิดว่าเขาเป็นผี มันไม่ใช่หรอกนะ บางคนมันก็เป็นแบบนี้ก็ได้ เธอน่ะ เธอน่ะคิดไปเองหรือเปล่า เธออาจจะคิดไปเองก็ได้ ผีเผลอนะไม่มีจริงหรอก เลิกพูดเรื่องนี้แล้วก็ดูทีวีไปซะ เอ๊ะ อย่าให้ฉันรำคาญนักเลยกับเรื่องเล่าพวกนี้ ฉันไม่ชอบหรอกเรื่องเล่าพวกนี้ เฮ้ย ระหว่างเนี่ยเล่นเกมสนุกสนุกดี เล่นเกมสนุกสนุกดีกว่า อย่าเครียดเลยเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ย เรื่องเล่าหลอกกันชัดๆเรื่องเล่าหลอก เด็กทั้งเพ เฮ้ย ว้าว เธอคุ้มจริงๆเลยเนี่ยที่ฉันที่เธอพาฉันมากินข้าวมันไก่ตั้งแต่ดึกๆเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ร้านเนี่ยมีแค่พวกเราคนเดียว ป่านนี้คนอาจจะกลับไปบ้านกันไปหมดแล้วมั้ง เพราะได้ข่าวว่าร้านเนี่ยเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่เธอ ฉันเนี่ยอยากจะบอกเธอว่าเลิกพูดเรื่องผู้หญิงข้างๆเมื่ออะ เอ้ย นี่ นี่เธอ นี่เธอแบบ นี่เธอ อ้าว เธอ ทำไมผู้หญิงคนเนี้ยยังมานั่งร้านนี้อีกล่ะ ทั้งที่หนึ่งเนี่ยร้านนี้มันก็กลับ มันก็ปิดหมดแล้ว ฉันนึกว่ามันจะมีแค่พวกเราคนเดียวสิ พวกเราสองคนสิอีก นั่นสิ ฉันน่าจะบอกคุณตั้งแต่แรกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาทำตัวแปลกประหลาด อืม ไม่รู้สินะ มันต้องมีวิธีสิที่เราจะต้องพิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนหรือผี นั่นสิ เอาจริงดิ เธอจะไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเขาเป็นอะไรเหรอ ใช่ นี่เธอ ทำไมวันๆเนี่ย เธอน่ะ ถึงต้องนั่งร้านนี้ตลอดแล้วก็เงียบๆไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ไม่สั่งอาหารกินด้วย นี่เธอชักทำตัวแปลกๆไปแล้วนะ นี่เธอบอกมาสิ ว่าทำไมถึงทำตัวแบบนี้ เฮ้ย ไม่นะ อะไรกันเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆบรรยากาศมันก็วังเวงไปหมดเลยล่ะ แล้วแถมสีมันก็เปลี่ยน ทำไมบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปด้วย นี่เราหลุดมาอีกมิติหนึ่งเหรอเนี่ย เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ ทำไมตามันน่ากลัวอย่างเงี้ย ทำไมตัวแข็งทื่อแล้วเนี่ย ไม่นะ นี่เธอจะพูดอะไรอ่ะ อย่าพูด อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ ฉันขอร้องแหละ ใครใช้ให้แกมาหาเรื่องฉัน ใครใช้แกมา เฮ้ยเธอ บรรยากาศตอนนี้มันเปลี่ยนสีไปหมดแล้ว เฮ้ย ทำไมตายาย ทำไมป้าลุงป้าถึงพูดแบบนั้นล่ะ เออ ลุงจี๊ดป้าแช่ม ป้าแช่ม ลุงจี๊ดเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ยิ้มแบบนั้นล่ะ <laughs> มีอะไรอีกล่ะ อยากสั่งข้าวมันไก่เพิ่มสินะ เฮ้ย ไม่นะ เดี๋ยวสิ เราเจอผีเข้าให้แล้วเนี่ย โดนหลอกเต็มๆเลย ใช่สิค่ะคุณแย่แล้ว เราว่านะ เรารีบหนีเถอะ อย่าอยู่เลย อ้า ไม่ รีบหนีดีกว่าค่ะ ก่อนที่มันจะสายไป อ้า ออมทางนึงก่อนละกัน เฮ้ย เฮ้ย พวกเราจะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แย่แล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย คุณคะ ร้านตรงนี้มันหายไปแล้วนี่ ใช่ใช่ ร้านตรงนี้มันหายไปแล้วนี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราไปสอบถามคนแถวนี้ดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ นี่นะครับ นะ พอดีว่า ฉันเนี่ย เอาเออสวัสดีครับ คุณผู้หญิง พอดีว่า ผมเนี่ยอยากจะมาเล่าเรื่องร้านข้าวมันไก่ทอดของ ลุงจี๊ดกับป้าแช่มนะครับ ฮะ อะไรกันนะ นี่พวกเธอมาถามเรื่องนี้อะไรกัน อ๋อ คือดี คือเงี้ย พวกเราเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะ พวกเราเนี่ยเจอผีป้าแช่ม กับ ลุงจี๊ดเนี่ยหลอกเขาให้ แล้วไม่ธรรมดาด้วย ฉันเจอผู้หญิงคนนึงอะ มานั่งข้างร้านแล้วก็หลอก มานั่งในร้านแล้วก็หลอกด้วย ลูกค้าในร้านอีก อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ที่ว่าอยู่ ทำไมถึงมาให้ฉันเล่าเอง คงยังไม่รู้สินะ ใช่ เมื่อกี้ผมเนี่ย เห็นว่าร้าน เกาะหน้าเนี่ยมันหายไปแล้ว ผมเนี่ยโดนหลอกอยู่ในร้าน ทั้งที่มันหายไปแล้ว ผมมาดู ตั้งแต่ก่อนผมมาหาคุณแล้วเนี่ย อ๋อ ก็นะ คืองี้ ฉันน่ะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องของวิญญาณลุงแช่มกับ ลุงจี๊ดกับป้าแช่มน่ะ เขาเนี่ยตายเพราะว่าพวกเขาเนี่ย อายุมากแล้ว แต่เขาเป็นคนขยันมากๆ เขาจึงทำงานต่อไป ส่วนผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่พวกเธอพูดส่วนผู้หญิงน่ะ ฉันได้ยินมาว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงน่ะ ที่ผมสีน้ำตาล เธอน่ะ ตายเพราะถูกผูกคอ เธอน่ะผูกคอตายแล้วตายอย่างทุกข์ทรมเออไม่ใช่ดิ คืองี้อ่ะ ฉันน่ะ ได้ข่าวมาว่า ผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่เธอพูดน่ะ มีหลายเรื่องเลยแหละ บ้างก็บอกว่าผูกคอ บ้างก็บอกว่าสำลักข้าวมันไก่ โดยเรื่องสำลักข้าวมันไก่เนี่ยนิยมสุด โดยเชื่อกันว่า เธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่มากๆ เหมือนพวกเราเลยนะเนี่ย ใช่ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีนิสัยตะกละ เธอน่ะชอบกินข้าวมันไก่หลายจาน จนวันหนึ่งเนี่ย เธอน่ะเป็นคนที่รีบกินข้าวมาก จึงทำให้เธอเนี่ยสำลัก ข้าวมันไก่ จนทำให้จนทำให้มีคนมากมายในละในร้านเนี่ยในร้านข้าวมันไก่เนี่ยต่างมาช่วย แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้ว เธอจากไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมา เธอคอยอยู่เนี่ยตั้งแต่นั้นมา วิญญาณทั้งสามจึงไม่ไปขุดไปเกิด แล้วมักแล้วมักจะมาคอยวนเวียนอยู่ในร้านตลอดไป เป็นแบบนี้นี่เอง ก่อนที่ร้านเมื่อกี้ที่เธอพูดเนี่ย เรื่องข้าวมันไก่นะ ก็จะถูกทุบทิ้งไปในที่สุด เหมือนกับว่า ละแล้วต่อไปแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอ่ะได้รู้ความจริงอีกเลย อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็มาก็มาเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านแล้ว ตอนนี้พวกเธอก็สบายใจได้เลยแหละ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งบ๊ายบายคลิปใหม่ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ